สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักนะคะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ วันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปของ สี่ลาวประจำวันที่เก้านะคะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจะไปสรุปนะคะ พี่ใจก็มีคำเตือนนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะ พี่ใจก็ ให้เด่นอยู่ที่ สอง เจ็ด แปด วิ่งรูดทุกลาวนะคะเพื่อนๆแต่พี่ใจจะ วางตัวเด่นให้แต่ละรอบนะคะเพื่อนๆลาวสตาร์พี่ใจให้เด่นที่สองกับเจ็ดนะคะ เจาะที่เจ็ดนะคะ ผลที่ออกก็คือสองศูนย์เก้า เจ็ดแปดนะคะเพื่อน เข้าตัวที่เจ็ดแปดเข้าตัวเจ็ด จริงๆนะคะ เข้าตัวเด่นเจ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนลาว วี ไอ พี นะคะ ก็ในเด่นรวมก็มาเห็นไหมคะเพื่อนๆส่วนลาว วี ไอ พี พี่ใจให้เด่นที่สองกับสี่นะคะ เจาะที่สองนะผลที่ออกก็คือ เก้า สอง หนึ่ง สี่ เก้า นะคะเพื่อน สอง หนึ่ง พี่ใจไม่ได้เจาะไม่ได้นะคะ บีตัวรูดเนาะเข้าเด่นที่สองนะคะ แล้วก็สี่ เก้านะคะเพื่อน สี่ เก้า พี่ใจก็ เก้ากับหกตัวนี้พี่ใจไม่ได้เขียนนะคะ ก็ เข้าตัวเด่นทั้งคู่นะคะ เข้ารูดเนาะเข้าเด่นเข้ารูดทั้งคู่นะคะสอง หนึ่งแล้วก็สี่ เก้านะคะเพื่อน เข้าตัวรูดนะสอง หนึ่ง สี่ เก้านะคะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะลาวสามัคคี วี ไอ พี พี่ใจให้เด่นที่ สามกับเจ็ดนะคะสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะเพื่อน ก็ มาที่เจ็ด แปด สองเด้งอีกเลยนะคะเจ็ดมานะคะ พี่ใจให้เด่นที่สามเนาะสามไม่เข้าเข้าแปดนะคะ เข้าแปด นะคะเพื่อนๆจะ เข้าที่เจ็ด แปดอันนี้ก็เข้าเจ็ด แปดนะเข้านะคะเพื่อน ตัวเด่นสองตัวเนาะ แล้วก็เอ่อลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับเก้านะคะผลที่ออกก็ ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง สองนะคะ หนึ่ง สองก็มาตามนัดเข้าตรงๆแล้วก็เจาะให้หนึ่งนะคะหนึ่ง สองมานะคะเพื่อนๆนะคะ โอเค เราก็จะไปต่อของวันที่สิบกันเลยนะคะเพื่อน วันที่สิบนะคะเพื่อนๆสีเนาเออสีลาวนะคะพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะเด่นรวมวิ่งรูดทุกลาวนะ แล้วก็ลาวสตาร์พี่ใจก็วางให้สองกับเก้านะคะเก้ากับหกตัวเดียวกันเนอะพี่น้อง เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ ใครชอบหกก็วางหกไปเนาะ พี่ใจพูดประจำว่ามันชอบ ถ้าพี่ใจนะเขาจะชอบสลับกันนะคะ ลาว วี ไอ พี ให้เด่นที่หนึ่งกับสองนะคะเพื่อนๆก็ ก็ชนในเด่นรวมนะคะเด่นชนในเด่นรวมเพื่อนๆสังเกตดูเนาะ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี พี่ใจให้เด่นที่ห้ากับเจ็ดนะคะพี่ใจชอบห้านะ แล้วก็เจาะให้ตัวที่เพื่อนๆชอบตัวไหนก็สามารถเลือกได้นะคะบางทีก็ไม่ชอบที่พี่ใจวางให้เนาะ ก็มันเป็นเพียงแนวทางนะคะแนวทางที่ คำนวณออกมาได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะเพื่อนๆ หรือจะไปเทียบกับแอดมินท่านอื่นที่เขาวางตัวเจาะแล้วก็ลองเทียบกับตัวเด่นของพี่ใจดูนะคะ แต่ส่วนมากตัวเด่นพี่ใจจะเข้าอยู่นะคะเพื่อนจ๋าบางทีตัวเจาะพี่ใจก็ไม่ได้เจาะให้ ถูกเนาะ ส่วนลาวสตาร์ วี พี พี่ใจก็ให้เด่นที่สองกับห้านะคะพี่ใจก็ ให้ฟันที่สองเนาะ ก็มีเจาะให้นะคะ อ่า คือตัวเลขที่เยอะนะคะเพื่อนพี่ใจยกมาทั้งหมดเพราะว่า มันจะอยู่ใน หวยล็อก ชุดล็อกหวยลาวตลอดชีพนะคะถ้าเกิดบางทีน่ะ อย่างถ้ามาสองตัวเขาจะมาสองเด้งนะคะเพื่อนพี่ใจเลยต้องวางให้หมดแล้วก็ เจาะให้นะคะเจาะเน้นให้บางตัวเท่านั้นนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะเสี่ยงโชคเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันนะคะเพื่อนๆ ก็ก่อน ออกไปคลิปนี้นะคะเพื่อนจ๋าขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้พี่ใจด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหาตัวเลขสวยๆมาฝากนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ